สวัสดีครับ มื้อนี้มา เสนอเมนูซี่โครงไก่ ใต้น้ำ มาตำเครื่องกัน โดยมี ตะไคร้ ข่า รากผักชี แล้วก็ใส่เกลือไปนำนิดหนึ่ง เพื่อสิได้ตำ ให้ละเอียดได้ง่ายง่าย เราก็บ่ต้องตำละเอียดมากนะครับ ก็ ตำพอหยาบก่อน ตำไปเรื่อยเรื่อย คุลีคุลีไปเรื่อยเรื่อย ตำเครื่องเทศไป ใส่ให้มันหอมหอมหอม พอตำได้สักพักหนึ่งแล้วเราก็มาใส่ พริก กระเทียม หัวหอม ตำรวมกันเข้าไป เพื่อสิได้รสชาติที่ หอม และแซ่บแซ่บ ตำพอหยาบ นะครับ ตำไปเรื่อยเรื่อย เสร็จแล้วก็มาใส่ พริกไทยดำตำพอหยาบหยาบ หรือสิเป็น พริกไทยธรรมดาก็ได้ครับ เพื่อความหอมแซ่บแซ่บ มาถึงขั้นตอน การปรุงเครื่องครับ โดยโครงไก่เราก็สับไปเรียบร้อยแล้ว อันดับที่หนึ่งก็มาใส่ ผงชูรส หรือแป้งนัว พอประมาณครับ แล้วแต่บุคคลสิใส่หลายก็แซ่บหลาย ใส่น้อยก็แซ่บน้อย แล้วก็มา ซอสหอยนางรม เหยาะลงไปครับ ต่อมา ก็สิเป็น ซอสภูเขาฝาเขียว ใส่ประมาณครึ่งช้อน ต่อมา ก็เป็น ซีอิ๊วดำ ครึ่งช้อน แล้วก็ ซอสทาคุมิ ใส่เข้าไปสิได้หอมหอม ต่อมาที่สำคัญก็คือเหล้าจีนครับ เหล้าจีนใส่ไป หนึ่งฝา เพิ่มรสชาติความอร่อยยิ่งขึ้นไป ทีนี้เราก็มาคนเครื่อง อ้อ ลืมครับ น้ำล้างครก ใส่เข้าไปเพื่อสิได้ มีน้ำเพิ่มนิดนึง แล้วก็มาคนโคเลโคเลให้เข้ากัน เครื่องปรุงทุกสิ่งทุกอย่างก็สิได้ เข้ากัน ถูกกันกับเนื้อไก่ ทุกชิ้นทุกส่วน ก่อนที่เราสิไปเฮ็ด ไก่ใต้น้ำ สำหรับเมนูนี้ เสร็จแล้วก็ ใส่ใบมะกรูด ครับ คนต่อไปอีก ให้เขาเข้ากัน เฮ็ดกินก็ได้ กินกับข้าวก็ได้ กินกับแกล้มก็ได้ครับ แซ่บแซ่บ เสร็จจากการปรุงเครื่อง แล้วก็คนให้เข้ากันเรียบร้อยแล้ว บัดทีนี้เราก็สิ เตรียมหม้อครับ เตรียมลงหม้อ แล้วก็ตัก ใส่หม้อ ตักมาให้เบิดให้เรียบร้อย นะครับท่านผู้ชม
Một bức tường mới. Chúng ta cần một bức tường mới.
น้ำเราก็บ่ต้องใส่หลาย เพราะว่าเราเอาน้ำล้างครกใส่มาเรียบร้อยแล้ว
Bạn cần giúp đỡ gì ạ?
ครับมาถึงขั้นตอนนี้ก็คือใส่น้ำไว้ข้างเทิงแล้วก็ผ้าขาวบางอุดรูไว้บ่ให้ อุดไว้บ่ให้มีรอยรั่วรอย ฟิวออก ไฟก็ใช้ไฟอ่อนถึงไฟกลาง ไปเรื่อยตุ๋นไปเรื่อยเรื่อย พอน้ำมีไอขึ้นมา เราก็สิต้องเปลี่ยนน้ำ แต่ละน้ำใช้เวลาสิบห้านาที สำหรับไก่โครงไก่ของเรา เราเฮ็ดแค่สามน้ำครับ น้ำละสิบห้านาที ไฟก็พอประมาณครับ ไฟอ่อนถึงไฟกลาง ตุ๋นไปเรื่อยเรื่อย เพื่อที่สิบ่ให้ก้นหม้อไหม้ ไฟแรงอาจสิเกิดการไหม้ก้นหม้อได้ เราก็ค่อยค่อยตุ๋นไปครับ พอน้ำขึ้นไอร้อนเราก็ตักออกนะครับ แบบนี้นะครับ น้ำละสิบห้านาทีครับ มีสามน้ำ อันนี้น้ำที่สามแล้วครับท่านผู้ชม น้ำสุดท้ายแล้ว ที่สำคัญก็คือต้องใช้ผ้าขาวบางอุด บ่ให้มีรอยรั่วครับ ไอน้ำ บ่ให้ไอน้ำออกมาจากข้างในครับ นี่ก็เป็นน้ำที่สามเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ทำการเอาออกครับ นี่นะครับ น้ำที่สามน้ำสุดท้ายแล้ว สำหรับขั้นตอนนี้ก็สุกเป็นที่เรียบร้อย สิได้นำออกมารับประทาน หอมครับหอม ไอหอมหอม
ลองเดาได้ไหม
นี่ครับ ประมาณนี้ครับ สุกแล้วเรียบร้อย พร้อมรับประทาน
น้ำตาหลายจุด มีกระดิ่งคล้องคอ มีเขาด้วยนะ มีปีก และมีเต้านมสำหรับรีดนม
เฮ็ดไปก็น้ำลาย น้ำลายไหลไปครับ หอม แล้วก็ตักใส่พร้อมสิตักใส่จาน
วาดรูปไก่ แล้วก็เป็ดกับแมว ปิดท้ายด้วยวัว โอ้โห เก่งจริงๆเด็กๆ ทำได้เยี่ยมมากเลยวันนี้ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้านะ
ตักใส่จานพร้อมรับไปรับไปประทานครับท่านผู้ชม
ฉันชื่อช้างน้อยเพชร
ครับ
วันนี้ฉันอยู่ใต้น้ำล่ะ
ตักไปก็หิวไปนำครับพี่น้อง
วันนี้ฉันจะเรียนรู้เกี่ยวกับการระบายสีปลาและสิ่งมีชีวิตต่างๆที่อาศัยอยู่ใต้น้ำ
ครับ
พวกเธอจะช่วยฉันได้ไหมเอ่ย โอ้ มันคือฉลาม มาระบายสีฟ้ากันเลย เก่งมากเหล่าปลาน้อย
เสียงอาจสิบ่ดีปานใดครับ สำหรับผมก็มือใหม่อยู่ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะครับท่านผู้ชมทุกท่าน ตักใส่จานเรียบร้อยแล้วก็เราก็นำผักชีมาปรับแต่งหน้าเพื่อความสวยงามครับ ก่อนที่นำรับไปไปรับประทาน ฝากช่องฝากหยังไว้ให้นะครับผมท่านผู้ชม ขอบคุณนะครับสำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ